ครับ ชิดๆกันหน่อย
ค่ะ
ครับ
นะ
ครับ
อ่ะโอเคค่ะพูดถึงลางปริศนาค่ะ
ครับ ครับ
หนึ่งเรื่องที่ on ไปแล้วสองตอนกัน
ครับ ก็ต้อง
ความสนุกของเรื่องนี้ค่ะ
ความสนุกของเรื่องนี้นะครับเหมือนที่น้องโรนได้ให้สัมภาษณ์ในช่วงแรกไปนะครับมันเกิดทั้งหมดทั้งมวลเกิดจากความรักนั่นเองนะครับความรักนำมาซึ่งความ โลภโกรธหลง อิจฉาริษยาอิจฉานี่พอยังพอทำเนาแต่ริษยาเนี่ยมันเป็นตัวก่อให้เกิดปัญหาตามมาครับความหายนะที่มันเกิดขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลความรักเนี่ยของแต่ละคนไม่เหมือนกันจากอดีตความรักที่เราเคยคิดว่ารักนี้แบบนี้ถูกต้องแต่หารู้ไหมว่ามันส่งผลกระทบมาถึงปัจจุบัน และสุดท้ายเราก็ต้องมาตามหาเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเรื่องนี้ต้องบอกว่าสนุกครับมันมีความเป็นดราม่าด้วยนะครับทั้งครอบครัวนะครับแล้วมีความเป็นโรแมนติกมีนางเอกคู่กับพระเอกคู่นะครับแล้วก็มันมีความในเรื่องของ suspense คือต้องสืบสวนสอบสวนอะไรที่มันเป็นปริศนาอะไรที่มันเป็นลางของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องบอกได้ว่าเรื่องนี้น้องวอเองตั้งใจทำงานนะครับเราภาพเรื่องนี้ออกมาสวยมากนะครับถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะถ่ายทำไปเสร็จนานพอสมควรนะแต่ว่าก็ ดูแล้วเนี่ยสนุกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับสำหรับละครเรื่องนี้ดูอะไรได้มากกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำนะครับดูละครบางทีต้องย้อนมาดูตัวเราเองด้วยนะครับบางเรื่องเนี่ย สนุกบันเทิงแต่มากกว่านั้นเนี่ยที่คนดูจะได้กลับไปนั่นคือ อะไรที่มันไม่ดี ให้ดูเป็นเยี่ยงนะครับให้ดูเป็นเยี่ยงแต่ยาวยางนะ อะไรที่ดีให้ดูเป็นเยี่ยงและเอามาทำเป็นตัวอย่างนะไปปรับใช้กับชีวิตของท่านได้เรื่องนี้ให้อะไรมากกว่าที่เราคิดแน่นอนแล้วก็มันสนุกอ่ะติดตามได้เลยมันแน่นอนนะครับ
รอนขา
ครับครับ
คู่พระนางเราเป็นใหม่ที่ได้มาเจอกันเลย
ครับใช่ครับ
การกับธันวาเป็นยังไงบ้างคู่นี้
ก็สนุกดีครับครับว่าไงนะ
สนุกยังไงรอ
ไม่ได้พูด
หลังอะไรกัน
หยิกหลังหยิกหลัง
เออ ผมว่าเขาน่ารักครับทั้งสองคนนี้มันมีความธรรมชาติมากๆเลยระหว่างกันและกันซึ่งต้องรอดูในเรื่องครับเพราะว่า ธีมหลักของเรื่องมันก็คือความรักแล้วก็ ส่วนใหญ่ๆแล้วมันก็จะอยู่ที่ความรักของ สองคนนี้ครับที่จริงก็แค่คู่น้องสมายก็น่ารักนะครับสมายกับพี่ฝนพี่ฝนเคยร่วมงานกันไปแล้วเรื่องหนึ่งด้วย
นั่นสิยังเป็นปริศนาอยู่นะผมยังคาใจอยู่
ดู
ก็
ใช่ไหม
ตลอดเลยนะ
มีปริศนาอยู่ใช่ไหมยังไม่มีนะไม่มี
มันมี ยังไม่มีแต่เดี๋ยวจะมีครับ
อ่า
อันนี้มันก็เห็นความเติบโตของความรักของทั้งสองคู่นี้นะครับที่จริงก็น่ารักครับน่ารักมากๆครับใช่ครับ
น้องการ
ค่ะ
ได้รับ feedback ได้รับ กระแสตอบรับกลับมายังไงบ้าง
ก็ ทางในโซเชียลค่ะ ทุกคนก็บอกว่าสนุกมากด้วยความที่ อาจจะไม่ค่อยได้เห็นพี่ธันวาใน part ของ comedy ค่ะ เรื่องนี้แกเป็นตลกหน้าตายมาก อยากให้ทุกคนได้ติดตามค่ะ
มีตลกด้วยใช่ไหม
ใช่พี่ธันวาเขาเล่น comedy ค่ะใช่ค่ะ
เออ ที่เห็นแต่แบบกระชากของเราอย่างเดียว
น้องการก็ comedy น้องการก็ได้ชอบความ comedy
ใช่ค่ะ คือจริงๆเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะตลกขนาดนั้นค่ะ ใช่ไหมคะพี่รอน
ใช่ครับ เออน้องการตลกมากๆแต่เขาไม่ได้ตั้งใจตลกแต่มันตลกนะครับ
อ่า
เป็นตลกธรรมชาติ
ธรรมชาติมากๆเลยครับคือไม่อาจจะไม่โบ๊ะบ๊ะเป็นจังหวะแบบ comedy โป้งชึ่งแต่ว่า มันน่ารักครับต้องเราดูครับ
แล้วคือเนื้อเรื่องมันกลมกล่อมตั้งแต่ตอนแรกเลยเนาะเราได้เห็นทั้งวิญญาณทั้งลางทั้ง
ก็พอดี
comedy ทั้งความรัก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นการปูเรื่องที่บอกเลยว่า เหมือนตีหัวเข้าบ้านค่ะอยากให้ทุกคนได้ติดตาม คือจากที่เราเห็นตอน1ตอน2ไปแล้วหลังๆจากเนี้ยค่ะ จะมีปมอีกหลายปม แล้วก็จะเห็นวิญญาณเห็นลางอะไรเงี้ยเยอะมากๆจริงๆค่ะอยากให้ทุกคนได้ติดตาม
ใช่มันจะค่อยๆไขปริศนาแต่ละจุดแต่ละปมไปจนถึงสุดท้ายแล้วก็จะทราบว่าอ๋อข้อเท็จจริงเป็นอย่างนี้นะเรื่องราวเป็นอย่างนี้บางทีมันอาจจะมีสับขาหลอกบ้าง
แล้วสิ่งที่เราเห็นมันเหมือนที่เราคิดไหมคะ
สิ่งที่เห็นอาจจะเป็นอย่างที่เราคิดก็ได้หรือไม่ก็ได้
อ่า
หรือไม่ก็ได้เพราะว่ามันตีความไปได้หลายแบบเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนก็จะ ถ้าดูแล้วเนี่ยจะต้องติดตามอยู่ตลอดเวลามันจะสนุกและมันจะคลายปมเอ๊ะมันเป็นอย่างนั้นนะเอ๊ะลองดูเอ๊ะอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้นี่นะ
ทำไมเป็นไงบ้างได้ชมตัวเองได้ชมความแบบ
ก็เรื่องนี้ก็ character ต่างจากเรื่อง เพราะว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นสาวที่แบบทำงานทำงานหน่อยสาวแบบดีๆหน่อยแล้วก็ปกป้องพี่สาวเราเพราะว่าเรื่องนี้พี่สาวเราจะแบบมีปัญหาหลายอย่างทั้งเรื่องเห็นวิญญาณทั้งเรื่องของ ที่อะไรนะ
จีรศิลป์จีรศิลป์
ทีละสิน
จีรศิลป์
2 ปีแล้ว2 ปีแล้ว
เราก็จะคอยแบบปกป้องเขาเพราะเราเป็นแบบตัวไฟอยู่แล้วแต่ที่เราก็จะแบบช่างเถอะไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นคนแบบว่า
เขาจะโกโก้นะเขาจะโกโก้
คอย support ใช่
แต่ว่าเขามีน้องแบบ
คอยดูแล
เดี๋ยวจะมี part ของความรักด้วย
ความรักก็
อะไรอย่างนี้ด้วย
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กค่ะในเรื่อง
อ่า
เมื่อไหร่มีข่าวดีครับเมื่อไหร่มีข่าวดีครับเอาไม่มี
นะคะในเรื่อง ในเรื่อง
ไม่จะให้มี
ชม
จะให้หนูมีตลอด
ว่าก็ในเรื่องก็เขาเป็นทนายเนาะเราก็เป็นแบบพิพากษาเขาก็บอกจริงๆเราร่วมมือกันเพราะว่าเจ้านายเขากับพี่สาวเราเนี่ยเขาต้องทำงานร่วมกันเราก็เลยต้องแบบว่าคอย
ค่ะ
support
พี่ค่ะนักแสดงเรื่องนี้เยอะมากแต่แทบไม่ได้เข้ากับใครเลย อยู่
ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรถามคำรอนเลย
ที่ทำงานกับ
ก็เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่อง แรก
เรื่องแรกใช่ไหมครับ
เรื่องแรกที่น่าจะ
ครับ นั่นไม่แน่ใจครับผม
ใช่ครับ จำไม่ได้ตั้งแต่หลายปีแล้ว
ตอบรับเลย
ใช่แต่ก็ถือว่ามาแล้ว สนุกครับ เป็นที่บอก
พี่บีสนุก
เขาเพื่อนผม
เออพี่
ค่ะ
ชากับคุณสโร
อ๋อใน
เราเป็นเพื่อนรักกันแต่มันมีจุดที่มันต้องแตกหัก
ค่ะ ค่ะ
เพราะอะไรเราต้องไปติดตามเนี่ยมันจะค่อยๆเฉลยตัวทีละคนทีละคน แล้วมันหาเรื่องราว
จริงๆได้มาร่วมงานกับทุกคนพี่บีเอ่ย พี่ส้มเอ่ยอะไรต่าง
ในเรื่องนี้จริงๆผมก็ไม่ค่อยได้เข้ากับนักแสดงอื่นทั่วไปเท่าไหร่จะเป็น part อดีตเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีตัวละครไม่กี่ตัวที่เข้า
ๆค่ะ ให้แฟนๆได้หายคิดถึง
ก็สำหรับแฟนช่องเจ็ดก็ไม่ได้มีโอกาสได้ดูว่าเป็นเรื่องที่อยากให้ติดตาม
แล้วต้องดูไม่รู้ดูไม่รู้ได้ไหม
ดูไม่ได้
ดูไปดูคอนเสิร์ตแล้วกัน
เดี๋ยว
พี่พลค่ะ
ครับ
เรื่องนี้นักแสดงเยอะมากรุ่นใหญ่ก็เยอะด้วย
ครับ ครับ
ดูเขาดูอ่ะในละครอย่างนี้ในละครอย่างนี้โอ้โห
อุ้ยอ่อนน้อมถ่อมตนนะ คนน่ารักมากครับ
น่า แต่ในเรื่องนี้คือ
แต่เวลา inner เข้ามาเขาทำงานโอ้เขาจริงจัง
ค่ะ แต่ในเรื่องนี้ก็
เรื่องด้วยธีรศิลป์ครับเขาได้รับรู้ว่า นางเอกเนี่ยทำได้ฆ่าน้องน้องของตัวเองผมก็เลยแบบมีความแค้นกับเขาครับ
จะต้องปะทะกับพระเอก กับธันวา
อ่ะ กับธันวาด้วยเขาก็ต้องมาปกป้องน้องครับเขาก็เลยแบบอาจจะมีปากเสียงกับผมบ้างใช่
คือความสนุกในเรื่องนี้ค่ะ
อุ้ยสนุกอยู่แล้วครับนะด้วยนักแสดงทุกท่านที่มีคุณภาพอยู่แล้วแล้วก็ผู้กำกับที่มีคุณภาพ ครับ
ดูด้วยว่าเกิดอะไร หมดแล้ว
ก็อาจจะพูดไม่เก่งนะฮะแต่ว่าในเรื่องเขาแสดงได้ดีนะครับแล้วก็จะมีเข้าฉากกับผมตลอดผมจะเป็นคุณอาเขาในเรื่อง
ครับ ครับ
นะครับก็จะมีปะทะอารมณ์เพราะว่า
ครับ
จะมีคุณนุ๊กสุธิราอีกท่านหนึ่งครับเล่นเป็นคุณอนงค์ก็เป็นภรรยาผมในเรื่องแล้วก็
ครับ
ค่ะ
เขาก็เป็นหลาน
เป็นหลานครับ
เรามาอยู่ในบ้านเดียวกันแต่เราก็มีเป้าหมายบางอย่างที่เราต้องการให้ไปถึง โดยที่เราก็อาจจะต้องใช้หลานคนนี้เป็นสะพานต่อเชื่อมไป ซึ่งเขาก็ถูกใจบ้างขัดใจเขาบ้างเขาบางทีเขาโมโหกันบ้างอะไรเงี้ยเราปะทะกับเขาเป็นประจำ แต่ว่าจะเป็นยังไงอันนี้ต้องฝากพี่ๆสื่อมวลชนท่านฝากแฟนๆทุกท่านเนาะ
ครับผม
ฝาก ทุกคนติดตามกันดีกว่าค่ะเริ่มต้นความสนุกมาที่เราค่อนข้างโอเค
ไปแล้วไปแล้ว
ค่อนข้างโอเคค่ะให้ทุกคนดูกันต่อสืบกันต่อแล้วก็ติดตามเรื่อง
ครับ
อ้าวรอด
ราวของเรา
เออครับครับฝากดูฝากสืบกันต่อครับผมครับเรตติ้งค่อนข้างโอเคครับแล้วก็สนุกครับละครสนุกครับมีให้ดูแน่นอนทุกตอนครับผม ทุกวันพุธพฤหัส สองทุ่มครึ่งครับ แล้วดูย้อนหลังทาง Netflix ประมาณ 4 ทุ่มครับ4 ทุ่มครับ
ต้องการฝากค่ะ
เมื่อกี้กระซิบอยู่หลังพี่หลอนก็ฝากด้วยค่ะลางปริศนาก็ จากที่ทุกคนเห็น teaser อาจจะคิดว่ามันจะเครียดหรือเปล่าจะสืบสวนสอบสวนอย่างเดียวหรือเปล่า จริงๆ เรื่องนี้มีความ comedy ด้วยค่ะ แล้วก็คือครบรสแน่นอนและที่สำคัญนะคะ ฝากด้วยค่ะลางปริศนา ทุกคนเต็มที่มากๆค่ะ แล้วก็ทุกวันพุธพฤหัสนะคะ สองทุ่มครึ่งค่ะหรือว่ารับชมย้อนหลังได้ทาง Netflix ค่ะ
ก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับทุกท่านครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมได้มีโอกาสได้กลับมาทำงานกับดาราวิดีโอเหมือนกับมาโรงเรียนเก่ากลับมาบ้านเก่าครับและด้วยกลับมากับทำงานช่อง 7ที่เราได้ห่างหายไปพอสมควรนะครับแต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทนะครับที่เราได้มีโอกาสได้ร่วมงานแสดงนะครับและเจอทั้งผู้กำกับทั้งรอนนะครับเจอกับนักแสดงที่มากความสามารถแต่ละคนก็ทำงานกันอย่างเต็มที่แน่นอนครับละครเรื่องนี้นะครับก็ต้องบอกว่าดูละครแล้วย้อนดูตัวเราเองนะครับย้ำอีกครั้งนะครับอะไรที่เป็นสิ่งที่ มันไม่ดีให้ดูเป็นเยี่ยงแต่อย่าเอาอย่างนะครับอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีดูแล้วนำไปปรับใช้กับชีวิตนะครับมากกว่าความสนุกมากกว่าความบันเทิง เรื่องนี้ให้อะไรคุณมากกว่าแล้วต้องไปติดตามนะครับว่าปริศนาของคนเป็นแต่ความลับของคนตายจะเป็นอย่างไรในลางปริศนาช่อง 7 HD นะครับ 20:30 น.ถึง 21:30 น.ใครดูไม่ทันไปดูย้อนหลังได้ที่ Netflix ได้นะครับก็ฝากนักแสดงทุกท่านด้วยแล้วก็เรื่องนี้วันนี้ ติดตาม EP 3 ได้สนุกแน่ๆ
สมาธิอะไรไหม
ตบมือแล้วตบมือแล้ว
ร่วมไขปริศนาไปพร้อมๆกันนะคะ
ลิฟครับ
พี่ลิฟพี่ลิฟ
หลายคน
ดูไม่ดูเหมือนพี่บีครับ
โอเคค่ะ